มีสิ่งสำคัญอยู่สิ่งหนึ่งนะคะที่อยากจะมาแชร์แล้วก็อยากจะมาพูดนะคะสำหรับ คนที่เพิ่งเข้ามาสู่เส้นทางการตื่นรู้นะคะแล้วก็จะงงๆกับข้อมูล แล้วก็จะมีคำถามเยอะมากนะคะว่าครูเอาข้อมูลมาจากไหนแล้วเชื่อถือได้ไหม ให้ขยายความได้ไหม มันเป็นยังไงมาจากไหนอะไรยังไงคือคำถามเต็มหัวไปหมดเลยนะคะครูเข้าใจนะคะเพราะว่าเราไม่รู้นะคะเราก็อยากจะรู้แต่การที่เราจะตื่นรู้ได้เนี่ยมันไม่ได้มาจากการตั้งคำถามแล้วถามคนอื่นนะคะ สิ่งที่มันจะทำให้เราตื่นรู้สิ่งที่มันจะช่วยให้เราเนี่ย ผ่านพ้นตัวตนข้ามผ่านตัวตน ยกระดับจิตวิญญาณ ออกจากมิติที่3ไปมิติที่5ได้เนี่ย มันไม่ใช่เป็นการ ตั้งคำถามเพื่อที่จะถามคนอื่นให้มาตอบเรานะคะแต่มันเป็นการตั้งคำถาม เพื่อที่จะถามเข้าไปในตัวเอง แล้วเริ่มเลยค่ะเริ่มฝึกสมาธิเลย เริ่มนั่งสมาธิเริ่มทำความเข้าใจตัวเอง เริ่มคุยกับภายในของตัวเองเลยว่า มีคำถามอะไรใดๆข้างในอะค่ะถามกับตัวเองคุยกับตัวเองเลยค่ะนั่นแหละคือคุณเริ่มที่จะเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงของคุณ แล้วคำถามต่างๆนานาที่คุณมีอยู่แบบเป็นหมื่นๆล้านๆคำถามณตอนนี้นะคะ คุณจะได้คำตอบ แล้วหากคุณได้แค่หนึ่งคำตอบเนี่ยมันจะได้คำตอบแบบ เหมือน โดมิโนอะค่ะมันจะแบบเหมือนตอบคำถามของคุณที่คุณมี คำถามแบบเยอะแยะมากมายน่ะมันจะตอบได้ในหลายๆคำถามในการตื่นรู้แต่ละครั้งของคุณนะคะ คือมันมีเยอะมากๆเลยที่ถามครูมาบอกว่า ทำยังไงจะตื่นรู้อยากอยู่ในเส้นทางการตื่นรู้อยากเข้าสู่เส้นทางการตื่นรู้แต่ว่าไม่รู้จะเริ่มยังไงมีคำถามเยอะแยะมากมายในหัวไม่รู้จะ ไปยังไงไม่รู้จะทำยังไงนะคะก็คือ ให้เราเนี่ย คือเริ่มทำสมาธิอะค่ะคือไม่ต้องถามอะไรเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าครูจะตอบไปนะว่าครูเอาข้อมูลมาจากไหนถึงแม้ครูจะตอบไปว่าให้ทำสมาธิแบบนี้ถึงแม้ครูจะตอบไปว่า เหตุผลเป็นแบบนี้ มันก็จะมีคำถามมาเรื่อยๆเลยค่ะ มันจะมีคำถามมาแบบไม่จบไม่สิ้นค่ะ คือครูทำตรงนี้มา เป็นปี ครูเจอคำถามมาเยอะมากๆนะคะ แต่ที่ครูเคยบอกไปหลายๆครั้งนะคะว่า บางครั้งครูก็ ตอบแค่เพื่อที่จะให้ไปต่อได้ แต่คำถามไหนที่ มันดูแล้ว คุณถามแต่คุณไม่ลงมือทำ คุณถามแต่คุณไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองในการที่จะค้นหาคำตอบด้วยตัวเองค่ะ คุณถามแค่ให้รู้ แต่ว่าไม่ได้ถามเพื่อที่จะ ให้เลื่อนมิติ ไม่ได้ถามเพื่อที่จะไปมิติอื่น คือถามแค่ว่า ครูรู้ได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ มันไม่ได้ช่วยคุณนะคะ มันไม่ได้ช่วยคุณให้คุณไปมิติอื่นได้อะค่ะ อย่างเช่นเรื่องของศาสนาเงี้ย ครูนับถือศาสนาอะไรอะ อย่างเงี้ย ครู ปฏิบัติมายังไงอะ คือ คำถามเหล่านี้ถึงแม้ว่า ครูจะตอบคุณไปอะ มันก็ไม่ได้ทำให้จิตวิญญาณของคุณมันสูงขึ้นอะ เข้าใจไหม มันเป็นคำถามของคนมิติที่3ที่ ก็แค่รู้ ก็แค่อยากรู้ แต่ว่ามันไม่ได้ช่วยยกระดับจิตวิญญาณ แต่สิ่งที่มันจะช่วยให้คุณ ยกระดับจิตวิญญาณแล้วไปได้เร็วนะตอนนี้นะคะ เพราะว่าครูบอกแล้วนะคะ ไม่เกิน2ปีนี้นะคะ ที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ หากว่าคุณมัวแต่มาสงสัยแล้วไม่เริ่มลงมือทำ ไม่เริ่มนั่งสมาธิ ไม่เริ่มเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริง ไม่เริ่มปรับจูนจักระ ไม่เริ่ม ให้อภัยคนอื่น ไม่เริ่ม ถอดตัวตน ไม่เริ่ม เขาเรียกอะไรอ่ะ คือไม่ยึดถือกับ วัตถุกับสิ่งภายนอกอย่างเงี้ย คือหากว่าคุณไม่เริ่มอะไรเลย ไม่เริ่มอยู่กับปัจจุบัน ไม่เริ่มฝึกตัวเอง แต่จะมีแต่คำถาม ดูฟังอ่าน มีคำถาม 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 แล้วก็ต้องการที่จะถามอย่างเดียวนะคะ โดยที่คุณไม่ได้ฝึกตัวเอง ไม่ได้นั่งสมาธิ คุณก็จะ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยค่ะ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย แล้วไม่ทันด้วยนะคะ ไม่ทันการด้วย เพราะว่า คุณเข้ามาในช่วงที่มันเป็นเฟสสุดท้ายในการที่จะเลื่อนมิติพอดีอะค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะทำได้นะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะคะ คุณต้องเริ่มทำสมาธิแล้วในสมาธิของคุณนะคะ มันมีข้อมูล มันมีภูมิปัญญาของตัวคุณเอง เพราะทุกๆคนเนี่ยคืออัจฉริยะ ทุกๆคนคือ เชื่อมต่อกับภูมิปัญญากับตัวตนที่สูงกว่าของคุณ แล้ว ตัวตนที่สูงกว่าของทุกๆคนนะคะ คือภูมิปัญญาที่จะตอบคำถามทุกคำถามที่มันมีอยู่ในหัวคุณณตอนนี้ได้แบบ ตอบได้ 100% ค่ะ บอกเลยว่าตอบได้ 100% อยู่ที่ว่าคุณจะนั่งสมาธิแล้วคุณจะเชื่อมต่อตัวตนที่แท้จริงของคุณมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองนะคะ สิ่งสำคัญเลยก็คือให้คุณทำสมาธิเลย ไม่ต้องไปถามคนอื่น ถึงแม้ ครูตอบไปคุณจะเชื่อครูได้ยังไงว่าครูตอบถูก เพราะฉะนั้นน่ะครูถึงว่า บอกสอนแนะนำทุกคนเลย ให้เชื่อตัวเอง ให้นั่งสมาธิแล้วให้เชื่อตัวตนที่สูงกว่าที่ เขามาตอบจากภูมิปัญญาที่มันอยู่ในการเชื่อมต่อ คือรู้ คือเขาเรียกว่าตื่นรู้ภายใน รู้ได้ด้วยตัวเองอะค่ะ คุณต้องเชื่อตรงนั้น ไม่ต้องมาเชื่อคำที่ครูบอกว่าครูอาจจะเมคขึ้นมาก็ได้ว่าได้ข้อมูลมาจากด็อกเตอร์นั้นด็อกเตอร์นี้ ได้ข้อมูลมาจากนาซาได้ข้อมูลมาจาก ในองค์กรสหรัฐอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่มีประโยชน์เลยนะคะ มันไม่มีประโยชน์เลย ในส่วนนั้น สิ่งที่คุณจะทำได้อะ มันคือการที่คุณเริ่ม ทำสมาธิเชื่อมต่อ เริ่มเลยค่ะ ไม่ต้องถามนะคะ มันอยู่ที่ว่าคุณจะตัดสินไหม ใช้เจตจำนงเสรีของคุณตัดสินใจไหม ว่าคุณจะเอาจริง ว่าคุณจะทำไหม ไอ้ที่คุณถามเนี่ย เพราะว่าคุณ เหมือนแบบว่า คนที่ไม่ตัดสินใจอะ คนที่แบบ ยังไม่ ยังลังเลยังอะไรอยู่อะ มันจะไม่ทันการเอานะคะ มันไม่ทันการในที่นี้หมายถึงว่าหากว่าคุณอยากจะไปนะคะ หากว่าคุณอยากจะไปมิติที่5อย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะไม่ทันการเอา แต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกโอ๊ยไม่เป็นไรไม่สนใจหรอกมิติที่5อย่างเงี้ย คุณก็ไม่ต้องมาถามเลยนะคะ ในเรื่องของมิติที่5คุณใช้ชีวิตของมิติที่3ไปเลยนะ คุณไม่ผิดนะ ไม่ได้ผิดอะไรเลยนะคะ ไม่ได้ผิด แล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบ คุณจะแตกต่างอะไรใดๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นโซแพนของคุณ มันเป็นการตัดสินใจจากฟรีวิลของคุณที่ คุณก็ใช้ชีวิตของคุณในมิติที่3 แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมามิติที่5คือคุณไม่ต้องถาม คุณทำเลย เอาอย่างเงี้ยง่ายดีที่สุดนะคะ เพราะมัวแต่มาถามกันอยู่อย่างนั้นน่ะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้คำตอบจากครู คุณก็จะไม่เริ่มฝึกสมาธิอย่างนั้นเหรอนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ แล้วอีกอย่างนึงอย่างที่ครูพูดย้ำแล้วอีกนะว่า ถ้าครูตอบไปคุณคิดหรือว่าครูตอบถูกอย่างเงี้ยค่ะ คือ คุณก็ต้องมีคำถามต่อไปเรื่อยๆว่าครูเอาอะไรมาตอบอีกอะ คือมันไม่ใช่คำตอบอะค่ะ คำตอบมันอยู่ที่ตัวคุณ มันอยู่ที่ การลงมือปฏิบัติของคุณเอง การทำสมาธิของคุณเอง การฝึกตัวเองอยู่กับปัจจุบัน การ เชื่อมต่อภายใน การ เหมือนตื่นรู้ได้ด้วยจิตวิญญาณของตัวคุณเองนะคะ คือ ครูอยากจะพูดแบบ <laughs> ย้ำมากๆ เพราะ เยอะมากจริงๆค่ะคำถามนี้เยอะมากจริงๆนะคะก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงเพราะว่าถ้าตอบเป็นข้อความอะ อาจจะเข้าใจผิดเพี้ยนไปอีกนะคะเพราะว่าสมอง ของกายภาพนะคะของมนุษย์สามมิติตีความไปสารพัดเลยนะคะ ก็อยากจะอธิบายเป็นคำพูดแบบนี้ออกมาแล้วก็ทำคลิปซะเลยนะคะมันจะได้พูดแบบ เหมือนยาวยาวหน่อยแล้วก็ให้เข้าใจหน่อยคือครูไม่ได้มาใจร้ายหรืออะไรนะคะว่าโอ้โหถามแค่นี้ทำไมต้องอะไรขนาดนี้ด้วยคือครูต้องการปลุกคุณตื่นนะคะถ้าครูไม่พูดแบบอย่างเงี้ยคือจิตของคุณมันก็จะยังไม่ตื่นนะคะหากว่าคุณอยากจะไปมิติที่5เริ่มฝึกสมาธิเลิกถามแล้วคุณจะได้คำตอบในสมาธิของคุณเองนะคะเพราะ ครูเองตั้งแต่ตื่นรู้มาครูก็ไม่เคยถามใครเลยนะคะเพราะครูก็ศึกษาด้วยตัวเองทุกอย่างนะคะ ถามเข้าไปในตัวเองแล้วก็ศึกษาหาข้อมูล เป็นแบบสิบๆร้อยๆคลิปที่ดูสิบๆร้อยๆข้อความที่อ่านก็ศึกษาเองแล้วประมวลผลเองนะคะคือไม่ใช่ว่า คลิปที่ดูอะไรที่อ่านจะเชื่อหมดก็คือมาประมวลเองว่าเราทำสมาธิแล้วมันใช่ไหมมันใช่จริตเราไหมมันถูก กับ การ confirm จากข้างในไหมว่าสิ่งนี้มันใช่สิ่งนี้มันปลอมอะไรอย่างเงี้ย เราอะมีภูมิปัญญาในตัวเองนะคะที่จะ พิจารณาคัดกรอง จากตัวตนภายในของเราอะค่ะคือ ต้องเชื่อมั่นเชื่อใจในตัวตนที่สูงกว่าในภูมิปัญญาของเรานะคะคือ คุณตอบตัวเองได้ค่ะคุณไม่ต้องไป เหมือนตามล่าหาคำตอบจากผู้รู้คนอื่นๆให้มาตอบคุณหรอกคือ แต่ละคนตื่นรู้ไม่เหมือนกันแล้วก็ ข้อมูลต่างๆเหล่านั้นน่ะหากว่ามันไม่ได้ มาจากการตื่นรู้ข้างในภายในที่แบบเก็ตอะค่ะเข้าใจแบบจาก ข้างในจากสมาธิจาก จิตที่มีสติของคุณได้ด้วยตัวคุณเองอะคุณก็ไม่เชื่ออยู่ดีค่ะ เพราะว่าความเชื่อหรือการที่จะตื่นรู้หรือว่าที่จะยกระดับพลังงานน่ะมันต้องเข้าใจ ด้วยตัวเองจากข้างใน ที่หากว่าทางพุทธนะคะคือครูพูดไปไล่ยาวเนี่ย สรุปนะคะคือ ทางพุทธเนี่ย ก็จะพูดว่าผู้รู้นะคะจะรู้ได้ด้วยตนเอง การตื่นรู้ ก็คือจะเกิดขึ้นกับผู้ที่ปฏิบัติ เนี่ยค่ะสรุปจบแค่นี้จริงๆแต่ที่ครูอธิบายยาวๆนะก็เพราะว่า มนุษย์มิติที่3นี่แหละค่ะอะไรแปลกใหม่เฮ้ยเขาทำอะไรกันเฮ้ย จะตื่นรู้ไปไหนมิติที่3ที่5อะไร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 อย่างเงี้ยก็ถามอย่างเดียวนะคะแต่ว่า ไม่ฟังแก่นมันแล้วก็เอาไปปฏิบัตินะคะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งสำคัญนะคะที่จะทำให้เราเนี่ย เลื่อนระดับนะคะยกระดับการสั่นสะเทือนจากมิติที่3ไปมิติที่5ได้นะคะก็คือ ให้ลงมือฝึกนะคะให้โฟกัสสิ่งนั้นนะคะไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องอื่นสิ่งอื่นไม่ต้องไปเชื่อใครด้วยนะคะให้ลงมือปฏิบัติเลยณตอนนี้นะคะก็อีก ไม่เกิน2ปีนี้ รู้เรื่องนะคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะเตรียมพร้อมสำหรับการเปิดเผยข้อมูลความลับต่างๆแล้วก็ มนุษย์ต่างดาวน่าจะลงมาเลยแล้วก็ ยานอวกาศต่างๆที่จะต้อง ทำให้มนุษย์ตื่นรู้ได้รู้ความจริงทุกสิ่งทุกอย่างนะคะให้โฟกัสให้ถูกจุดนะคะด้วยความรักด้วยความเป็นห่วงนะคะก็เลยต้อง พูดให้มัน กระแทกให้มันตื่นนะคะเพราะว่า หากว่าเรามัวแต่ไปลังเลสงสัยหาข้อมูล หาคำตอบกับสิ่งข้างนอกอะค่ะมันไม่ได้มีประโยชน์นะคะคือให้กลับเข้าไปในตัวเอง เริ่มนั่งสมาธิเลยค่ะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเริ่มนั่งสมาธิเลยแล้วคำถามต่างๆอะเดี๋ยวมันก็จะ มีคำตอบของมันเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็อยากจะ ช่วยปลุกให้ตื่นแบบแรงนิดนึงนะคะแล้วก็หากใครชอบนะคะก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ครูด้วยแล้วกันนะคะแล้วก็ คลิปนี้ลาไปแค่นี้นะคะพบกันคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ